ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเออเอามัดเลยครับมัดเลย มัดแน่นๆนะครับครับ อ่ะจับไว้นะ อ่ะพี่ฝั่งนู้นยกเข้ามาเลยพี่ เอา เอามัดเลยครับอันแน่นๆนะครับพี่แดงก็เหมือนกันนะพี่ข้างบนมัดแน่นๆนะครับ โอเค โรงเห็ดนี้สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทุกคนขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วที่ขาดไม่ได้ ผู้มีอุปการะคุณเจ๊หง หมอป่านครับประเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
แต่หมอมารถหมวดนะคะ
เออไอ้เข้มฉันพามาฉันก็ต้องไปส่งดิวะ
แกน่ะต้องไปส่งฝนกับพวกโทนหมายหวังนู่นส่วนหมอเนี่ยไปกับฉัน หมอครับ รถตำรวจเนี่ยนั่งแล้วไม่เท่หรอกครับสู้รถของเกษตรตำบลก็ไม่ได้เก่าครั้งแต่รักจริงนะครับ
โอ้
ไปเถอะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยวะไอ้เข้ม
ไปแล้วไปแล้วเออเออเออโอ้ย ต่อหน้าตำรวจนะเนี่ย
ให้มันได้อีกสิ
จริงๆ โอ้ อันนี้ มีด้วยมีด้วยมีด้วย
ส่งให้ถึงที่ครับ
รถมันแรงจริงเว้ย
โอ้ลุ้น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 
ไม่ฮึดสู้เดี๋ยวก็ชวดหมาป่านหรอกหมวด
ชวนหมอป่าน
อ้าวก็หมวดจีบหมอป่านอยู่ไม่ใช่เหรอ สู้หน่อยเซ อย่าให้เสียชื่อตำรวจไทยจับโจรได้แต่ปล่อยผู้หญิงหลุดมือ
ใช่ ฝน
คมคม
นี่ฝนเข้าใจผิดแล้วนะ
โอ้ยหมวดไม่ต้องทำเขินหรอกนะไหนคุยว่าสาวเติมไง เดี๋ยวฉันหารถกลับเองดีกว่าไม่อยากนั่งรถตำรวจอ่ะมันขับ
โอ้ยจบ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  ฝน ฝน
เอาไปไหน มานี่ก่อน
อะไร
มาด้วยกันต้องไปด้วยกันไปไหนเนี่ยหมวดต้องไปส่งพวกเรา
ใช่ต้องไปส่ง
อ่ะใช่ไหมจ๊ะพวกเรา
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โดนรถชนเนี่ยหมอ
ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
พี่ โดนชนแล้วหนีเหรอ
ล้มเองจ้าเจ็บขา
โอ้ย
โอ้
ให้หมอดูหน่อยนะ
หมอปานยายาอย่าแตะตัวฉันเดี๋ยวฉันตายเป็นกำนันสำเนียงอย่า
อืมยังไม่เลิกพูดเรื่องนี้กันอีกนะก็บอกแล้วไงว่าหมอป่าไม่ได้ทำกำนันตาย
ไม่ต้องแก้ต่างแทนหมอแล้วค่ะคุณเข้ม ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ
มาเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาล เสียเวลาหน่อยนะครับ ไปลุก
โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆอีท่าไหนแล้วแม่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ให้หมอดูหน่อยนะ
หมอปานยายาอย่าแตะตัวฉันเดี๋ยวฉันตายเป็นกำนันสำเนียง
ปาน
อืม นี่ คิดมากนะลูกนะ หนูไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าหรอกนะ
คุณเข้มเล่าให้ป้าฟังเหรอคะ
จ้ะ พ่อเข้มอ่ะเขาเป็นห่วงหนูมากนะลูก
ตราบใดที่ชาวบ้านยังคิดว่า ป่านเป็นคนทำให้กำนันสำเนียงตาย ป่านก็กลับไปเป็นหมอไม่ได้ค่ะ อุดมการณ์ของป่านก็จะกลายเป็นแค่ลมปาก ที่ป่านเฝ้าบอกตัวเองแต่ทำไม่ได้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ มารไม่มี บารมีมันก็ไม่เกิด วันหนึ่งอะ ชาวบ้านก็จะตาสว่างนะลูกนะ หื
ป้าตับเต่าคะ
จ๊ะ
เจ้าหน้าที่ธนาคารเขามาทำอะไรเหรอคะ
เออ ก็ ไม่มีอะไรสลักสำคัญหรอกลูกเอ้ย
วันที่ชีวิต ที่วาดที่หวังหมดไม่เหลืออะไรสักอย่างที่สร้างมากลายเป็นศูนย์ ถามหัวใจในความอาดูรจะเอาน้ำตาเป็นทุน หรือเอาแต่ร้องแงแง ในยามที่สูญเสีย ไม่ยอมเสียสูญเอาความทุกข์มาเป็นทุน สู้ไปไม่มีข้อแม้ จะยอมรับกับความพ่ายแพ้ แต่จะไม่ยอมแพ้ ง่ายๆเอาหัวใจเป็นอิฐ ก่อชีวิตขึ้นใหม่ รักและความห่วงใย เป็นแรงใจ ต่อเติมฉาบด้วยความใฝ่ฝันถึงวันที่ดีกว่าเดิมหวังในใจ คอยเติม ขอเริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง แม้ฟ้ามืดมิดเมฆปิดความฝันตราบที่หัวใจมีตะวัน สักวันฟ้าก็ จะสาง รักยังส่องให้มองเห็นทางหากชีวิตไม่ไว้ วางอย่างไรจะไม่อ่อนแอ ในยามที่สูญเสีย ไม่ยอมเสียสูญเอาความทุกข์มาเป็นทุน สู้ไปไม่มีข้อแม้ จะยอมรับกับความพ่ายแพ้ แต่จะไม่ยอมแพ้ ง่ายๆเอาหัวใจเป็นอิฐ ก่อชีวิตขึ้นใหม่ รักและความห่วงใย เป็นแรงใจ ต่อเติมฉาบด้วยความใฝ่ฝันถึงวันที่ดีกว่าเดิมหวังในใจคอยเติม ขอเริ่ม ต้นใหม่ อีกครั้ง หวังในใจคอยตาม ขอเริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง
โอ้ เพราะจริงๆเลยลูกอุ้ยอยากจะรู้หลานป้าร้องเพลงเพราะขนาดนี้ อ้าว ยืนรออะไรอ่ะเพลงจบแล้วไปนอนไป อืมไปได้แล้วบอกให้ไปนอน เก่งจริงๆล่ะ ไปเรียนที่ไหนมาหรือเปล่าลูกฮะ
อ๋อป่านเป็นนักร้องประจำวงดนตรีลูกทุ่งที่คณะค่ะป้า
อ้าวเหรอ
ค่ะ
เออตระกูลเรานี่มันเลือดแรงจริงเลยนะขนาดป่านอยู่กรุงเทพยังชอบร้องเพลงลูกทุ่ง
เวลาป่านเครียดหรือว่าไม่สบายใจป่านชอบร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงแล้วป่านมีความสุข
อืม จริง เอ่อ วันนี้ มีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาดูบ้านอ่ะ เขาจะมายึดบ้าน
ยึดบ้าน
ใช่ ป้าเอาบ้านไปจำนองธนาคารไว้ เพราะต้องเอาเงินมาใช้เลี้ยงดูคนในบ้าน ป่านก็เห็นนะ คนในบ้านเยอะแยะแบบนี้เดือนเดือนหนึ่งอะใช้เงินตั้งหลายหมื่น
แล้วป้าติดหนี้เท่าไหร่คะ ป่านจะได้เบิกมาใช้หนี้ให้ป้า
ก็ล้านกว่า
โอ้ ป่านมีไม่ถึงล้านนะคะ
โอ้ยป้าไม่เอาของหลานหรอกเก็บไว้เถอะขอบใจมาก
แล้วป้าจะแก้ปัญหายังไงคะ
ก็ กะว่าจะหางานให้มันเยอะขึ้น จะได้เอาเงินไปใช้หนี้ธนาคาร แต่สองสามปีมาเนี่ย ไอ้วงเสียงสุพรรณเราไม่ค่อยจะมีงาน เพราะนักร้องนำอ่ะมันดันหนีตามผู้ชายไปก็เลยไม่มีแม่เหล็ก เลยไม่มีใครมาจ้างเรา
เอ๊ะ แต่ป้าก็ยังมีบุญเพิ่มนี่คะ
พอเพิ่มก็เป็นนักร้องเบอร์สองดึงคนไม่ได้หรอกป่าน ป้าก็เที่ยวควานหาเด็กสาวที่พอมีแววมาฝึกร้องเพลง แต่ก็ยังหาเพชรเม็ดงามไม่เจอสักที จนวันนี้ ปาน ระหว่างรอจะกลับไปเป็นหมอ เป็นนักร้องนำให้ป้าได้ไหม
ชอบเขาแต่ทำเป็นเกลียดระวังจะอกหักนะ